สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆนะครับ อยู่กับรายการปั้นฝันปั้นอนาคตนะครับ วันนี้นะครับพบกับพี่แฮนนะครับ Eduzones นะครับคนเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้ครับพี่ต้นนะครับ ติดภารกิจนะครับไม่สามารถมาอัดรายการได้ท่านก็จะอยู่กับพี่แฮนนะครับในเทปนี้นะครับ โดยเทปนี้ครับจะเป็นการปั้นฝันนะครับ ปั้นอนาคตกับคณะวนศาสตร์นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้พี่แฮนก็นะครับเชิญรุ่นพี่นะครับในคณะวนศาสตร์นะครับมาให้สัมภาษณ์มาพูดคุยกันนะครับขอเชิญ พี่นะครับแนะนำตัวก่อนพี่อะไรเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนกนะคะเรียนอยู่คณะวนศาสตร์ค่ะชั้นปีที่4มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
โอเคครับพี่แฮนเรียกว่าพี่นกแล้วกันนะครับปี4แล้ว
ค่ะ ค่ะปีสี่แล้วค่ะจะจบแล้ว
จะจบแล้วโอ้โห งั้นย้อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาเข้าถึงเรื่องการเรียนเนาะในคณะวนศาสตร์นะครับถามพี่นกนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงว่าตัดสินใจเรียนในคณะนี้นะครับชอบอะไรนะครับหรือว่ามีในตอนนั้นในตอนสักย้อนมาสักตอนม.ปลายเนาะสัก
ค่ะ
4-5 ปีที่แล้ว
โอ้นานมาก
ช่วงใสๆ
<laughs> ค่ะช่วงใส
ช่วงนะครับยุคตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ๆอืม
มาทำไมถึงเรียนในคณะนี้ครับ
ค่ะตอนแรกเลยตอนที่จะ admission ตัดสินใจเลือกยากเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เรามีความฝันหลายๆอย่างเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์คือเป็นคนที่ชอบเรียนสาขาวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดว่าจะเรียนอะไรดีเรียนคณะวิทยาศาสตร์
อือฮึ อืม
เรียนสายการแพทย์หรือว่าเรียนอะไรอย่างอื่นที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คือขอให้ตัวเองได้เลือกเกี่ยวกับสายวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
ค่ะตอนแรกก็อยากเข้าวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ไปลองสอบดูหลายๆมหาลัยไปลองสอบมศวลองสอบแพทย์ชนบทก็ไม่ติด <laughs> ไม่เป็นไรค่ะก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรไหนๆเราก็ชอบวิทยาศาสตร์ก็เลือกเรียนอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ละกันและทีนี้ก็เลย
อื ม <laughs> โอเค อ่าครับ อืม อืม ครับ
พอใกล้จะ admission เนี่ยก็ได้มารู้จักคณะวนศาสตร์
อื
ได้ลองอ่านหลักสูตรของเขาหลายๆหลักสูตรก็อย่างของนกเนี่ยนกเลือก
ม
admission คณะวนศาสตร์สาขาเทคโนโลยีเยื่อและกระดาษก็คิดว่าเป็นสาขาที่น่าสนใจ
ครับ อืม
คืออ่านหลักสูตรหลายๆมหาลัยเออไม่ค่อยมีที่ไหนที่จะเหมือนที่นี่นะก็เลย
ครับ
เลือกที่จะ admission ที่นี่ค่ะแล้วก็ติดที่นี่ได้เลย
ติดอ๋อแสดงว่าก่อนหน้านั้นก็คือก็น้องนกก็คือรู้จักตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าอยากจะเรียนคณะทางสายวิทย์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะทางสายวิทย์
ครับทางประเภทวิทย์สาขาวิทย์
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็ไปลองก่อนลองวิทย์แพทย์เนาะนะครับไปลองอะไรนะวิทยาศาสตร์นะครับอืมสอบตรงด้วย
ค่ะวิทยา ค่ะวิทยาศาสตร์ก็ลองแล้ว สอบตรงด้วยหลายๆคณะ
แต่ ไม่ติดเลยครับไม่ติดเลยตอนนั้น
ตอนแรกมีติดค่ะวิทยาศาสตร์จุลชีววิทยาของ
อืม อ๋อ
พระจอมเกล้าธนบุรี
อ๋อบางมดอืมแล้วทำไมไม่เอา
บางมดค่ะใช่ก็ติดเหมือนกัน อืมไม่เอาเพราะตอนนั้นคิดว่าเราจะชอบตรงนั้นจริงๆเหรอเราจะทำงาน
อืม
ณตรงนั้นในห้องแลบที่ใช้ชีวิตอยู่ในต้องแต่ในห้องแลบได้จริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
ก็เลยคิดว่ายังไม่ตัดสินใจตรงนั้น
แสดงว่าตอนนั้นพอติดแล้วปุ๊บนะครับพี่นกก็ศึกษาเนาะว่าคณะนี้เรียนอะไรเรียนยังไงแล้วพอมาเปรียบเทียบตัวเองรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่
ค่ะศึกษา ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะเป็นคนที่ชอบอะไรลุยๆก็คือเหมื
อ่าอืม
อนออกพื้นที่ได้ออกพื้นที่ได้ทำจริงๆได้ลงมืออย่างเช่นได้อยู่ในป่าบ้างได้อยู่ในโรงงานบ้างอย่างเงี้ยที่เลือกมาเรียนวนศาสตร์เพราะว่ารู้สึกว่าตรงแนวตัวเอง
อ๋อ อ๋อก็เลยเลือก
ค่ะ ค่ะได้รู้สึกได้ทำอะไรหลากหลาย
วนศาสตร์ ครับตอน admission นะครับตอนนั้นน้องนกปีอะไรเอ่ยจำได้ไหม
ค่ะตอน admission ค่ะ
admission
admission น่าจะปี55 หรือเปล่าค่ะ
ปี 55นะครับก็ใช้ GAT PAT
ค่ะใช้ GAT PAT
จำได้ไหมตอนนั้นคะแนนเป็นยังไง admission
<laughs>
ประมาณไหนได้เป็นแนวทางน้องๆในการเลือกคณะถ้าเกิดจะเรียนวนศาสตร์อย่างเงี้ยครับอืม
อืตอนนั้น GAT รู้สึกจะได้ GAT ไทยเต็มอยู่เหมือนกันค่ะ
GAT ไทยเต็มอยู่อืม
จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แล้ว
อืมคะแนนรวมอะประมาณไหนจำพอจำได้ไหม
ของตอนนั้นนกของประมาณ15,000ต้นต้น15,000ปลายๆนิดนึงค่ะ
อืมครับก็คือแล้วก็แอดติด
ค่ะแอนติดวรรณศาสตร์
วนศาสตร์มา อ๋อเรียกระดับไหนอะจำได้ไหมตอนนั้น สี่ระดับ
เลือกอันดับสองค่ะ
ระดับสองโอ้โหถือว่าชอบจริงนะครับแล้วก็เลือกระดับสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลยติดเข้ามาวนศาสตร์เป็นไงพอเข้ามานะครับในเป็นจากเนาะเด็กมปลายนะครับมาเป็นนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับชีวิตเปลี่ยนไปไหมอืม
ค่ะ โอ้เปลี่ยนมากๆค่ะ
เปลี่ยนไปมากเลยปีหนึ่งเป็นไงมั่งสนุกไหม
ปีหนึ่ง
อืม
กิจกรรมจะหนักหนักกิจกรรมเหมือนกันค่ะแต่ว่าเข้ามาเรียนถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนก็คือ
อืม
ยากรู้สึกว่า
ยากเลย
ยากรู้สึกว่าชีวิตของเรามันก้าวกระโดดจากตอนแรกแบบเด็กใสๆม.6เลยเรียนสบายๆรู้สึกว่าเรียนสบายๆจะหนักก็แค่ตอนสอบแต่ว่าพอเข้ามหาลัยคือทุกวินาทีคือ
อืม ครับ
การอ่านหนังสือเตรียมพร้อมที่จะสอบแล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันหนักไปหมด
อื ม โอ้โหแล้วปีหนึ่ง
ก็จะยากในการปรับตัวนิดนึง
ครับงั้นเท้าความนั้นนิดนึงว่าคณะวนศาสตร์เนาะครับที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับมันมีกี่สาขาอะไรบ้างอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
แนะนำน้องๆหน่อย
หลักสูตรของวรรณศาสตร์นะคะจะมีหลักๆเลยก็เป็น4สูตรด้วยกันก็คือ
ครับ อืม
มีวรรณศาสตร์ทั่วไปนะคะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางไม้แล้วก็
ครับ อืม
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเยื่อและกระดาษ
ครับ
แล้วก็ จะมีสาขา วนศาสตร์ชุมชน2ปริญญาคู่ขนานก็คืออันนี้จะเรียน 5ปี
อ๋อ
ค่ะ
อ๋องั้นลองอธิบายคร่าวๆได้ไหมเอ่ยว่าสักเนาะสี่สาขาเนี่ยมาเรียนเกี่ยวกับอะไรทำงานด้านไหนยังไงนะครับเริ่มจากอะไรเนี่ยก่อนเลยวนศาสตร์ทั่วไป
อืมค่ะ วรรณค่ะวรรณศาสตร์ทั่วไปนะคะ
ครับอืม
ที่เลือก admission เข้ามาวรรณศาสตร์ทั่วไปก็จะมี
อืม
เป็นลักษณะของการเรียนเกี่ยวกับ การป่าไม้โดยตรงก็คือการป่าไม้โดยตรงเนี่ยก็จะมีทั้ง
อืม ครับ
วิชาที่เกี่ยวกับป่าไม้สัตว์ป่า
อืม อืม
รวมถึง เป็น ภาควิชาที่ได้อธิบายถึงการใช้ชีวิตของชุมชนร่วมกับป่าไม้ด้วยก็มีรวมถึงต้นน้ำแม่น้ำที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้โดยตรงทุกอย่างจะอยู่ในวนศาสตร์ทั่วไป
อืม ครับ
ค่ะคือเราจะได้ไปเลือกสาขากันตอนปีสาม
อ๋อ อ๋อก็คือวนศาสตร์ทั่วไปก็คือเหมือนรวมแบบเกี่ยวกับป่าเลยว่าง่ายๆอืม
ค่ะ ค่ะรวมทุกอย่างเกี่ยวกับป่าทั้งการปลูกป่าจนไปถึงการใช้ประโยชน์จากป่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อือฮึ อือหือสัตว์ป่าด้วยเหรอ
สัตว์ป่าด้วยค่ะก็คือสัตว์ป่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าเหมือนกันเพราะว่าฉะนั้นก็เลยจะรวมอยู่ในวนศาสตร์ทั่วไป
เหรอฮะ อืมอืม อ๋อแล้วน้องๆที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรักป่าอยากทำงานเกี่ยวกับในป่าอย่างนี้ใช่ไหมจะเหมาะกับสาขานี้
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมาะกับสาขานี้เลย
อ๋อโอเคครับต่อไปเลยครับสาขาที่สองเป็น
สาขาที่สองเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางไม้ค่ะ
ทางไม้อ่าครับผมเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
จะเรียนเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากไม้ก็คือเหมือนในคณะวนศาสตร์เนี่ยจะมีทั้ง
อืม
ด้านตั้งแต่เริ่มที่จะปลูกป่าเลยเริ่มที่จะอนุรักษ์จนถึงการนำไม้เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ อืม อืม
ก็จะเข้าสู่สาขานี้นั่นเอง
อืม
สาขาที่นำไม้มาใช้
เรียกว่าแปรรูป
ค่ะคือนำไม้เนี่ยมาไม้เป็นท่อนๆเลยมาแปรรูปให้เป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าส่งออกไปทำสิ่งต่างๆบ้านเรือนอาคาร
อืม อืม อ๋อ อืม
สาขานี้ก็จะสอนเกี่ยวกับนำไม้ตรงเนี้ยมาใช้เกิดประโยชน์ทำยังไงอะไรเงี้ย
ครับ อืมก็งี้เหมาะกับน้องที่ชอบอะไรเนี่ยอย่างนี้
อ่า
ถ้าแนะนำ
เหมาะกับน้องที่ชอบเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนนำไม้เนี่ยไป ทำประโยชน์อย่างเช่นทำเฟอร์นิเจอร์ก็จะเหมาะนะคะเหมือน
อืมเราต้องออกแบบไหมอันนี้เกี่ยวไหม
ค่ะมีวิชาเกี่ยวกับที่ใช้ออกแบบเหมือนกันตรงนี้ก็จะมีวิชาที่เป็นวิชาของวิศวะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มีออกแบบด้วย อืม อ๋ออีกระดับหนึ่งโอเคครับอันดับสามสาขาที่สามเนาะ
อันนี้ก็จะยากอีกระดับหนึ่ง ค่ะใช่ ค่ะ
ข้ามของน้องนกไปก่อนเอาเป็นอะไรนะคู่ขนานก่อนแล้วกัน
ค่ะคู่ขนาน
ครับคู่ขนานเป็นยังไงเอ่ยที่เรียนห้าปี
คู่ขนานนี่ก็จะเป็น หลักสูตรสองปริญญาค่ะจะมีปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวนศาสตร์แล้วก็
ครับมีอะไรบ้าง อืม ครับ
ปริญญาสังคมศาสตร์
อ๋อก็คือจบไปได้สองปริญญา
ค่ะได้สองปริญญาคือเรียน 5ปีอันนี้ก็จะ
อ๋อ อ่าฮะ
เหมือน contact กับทางคณะสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ อืม
ก็คือจะนำป่าไม้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับชุมชนค่ะก็เหมือน
เรียนยังไงเอ่ยอืม อ๋อ
คือคนมนุษย์เนี่ยค่ะก็จะอยู่ร่วมกับป่าก็คือจะเหมือนกับสอนให้
ครับ
บุคคลเนี่ยอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างมีความสุข
ไม่ทำลายป่าอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนให้ไปให้ความรู้กับคนที่อยู่ชุมชนพื้นที่อย่างนี้
ค่ะใช่ ค่ะก็คือสาขานี้จะเข้าถึงสังคมของคนที่อยู่ร่วมกับป่ามากขึ้นค่ะ
อืมนี่ก็ลุยดีครับเนอะต้องเข้าพื้นที่เนาะอย่างนี้สาขานี้
ค่ะเหมือนกันทุกถ้าเรียกได้ว่าทุกสาขาของวนศาสตร์ลุยหมดเลย
ลูกค้าข้ามหมด โอ้โหโอเคอะมาถึงสาขาตัวเองบ้างนะครับอะไรนะครับ
ค่ะ สาขาเทคโนโลยีเยื่อและกระดาษ
เยี่ยมเยื่อและกระดาษโอเคครับเยี่ยมยังไงเอ่ย
อ่า
สาขานี้
ค่ะชื่อสาขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็นการผลิตกระดาษค่ะ
กระดาษเนาะเออครับ
ค่ะสำหรับสาขาของนกเนี่ยก็จะเป็นการนำไม้เนี่ยมาทำการแปรรูปให้เป็นกระดาษหรือว่าแปรรูปเป็นเยื่อ
อืม ครับ
ก็คือเหมือนนำไม้เนี่ยมาทำให้เป็นเหมือนเยื่อลักษณะคล้ายๆโคลนคล้ายๆของเหลวแต่ว่าเยื่อตัวเนี้ย
อืม
อาจจะแปรรูปไปเป็นเส้นใยเสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แค่กระดาษ
อ๋อ
ค่ะมันไปได้หลากหลาย
คือง่ายคือไม้เนี่ยมันสามารถแปรรูปทำอะไรได้หลายอย่าง
ได้หลายๆอย่างใช่แล้วค่ะคือเรานำไม้เนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
กระดาษเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือเป็นบ้านเรือนหรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆที่เรายังไม่เคยรู้อย่างเช่น
อืม ครับ
ไม้เนี่ยเอาไปทำเสื้อผ้าได้
เฮ้ย
อ่าจริงๆค่ะ
อันนี้ไม่รู้ครับพี่แขกก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
มีอันนี้มีเหมือนกันคือนำไปทำเส้นใยสิ่งทอไปถักเป็นเสื้อผ้าได้ด้วย
อ๋อ โอ้โหอ่ะ
รวมถึงไปทำไปผสมใน ยางรถยนต์ก็ได้มีเหมือนกัน
อืมโหแสดงว่าแปรรูปได้หลายหลายอย่างมากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นลองไล่เลยดีกว่านะครับตั้งแต่ปีหนึ่งดีกว่าเนาะน้องอ่ะจำได้ไหมปีหนึ่งเรียนอะไร
อ่า
เรียนอะไรบ้างนะครับเข้ามาอืม
อืม ปีหนึ่งปีหนึ่งเข้ามานะคะนกก็จะเรียนหลักๆเลยก็คือจะเป็นวิชาของวนศาสตร์
ครับ ครับ
เราก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับว่าป่าไม้เป็นยังไงป่าไม้คืออะไรสวนป่าคืออะไรหลายๆอย่างค่ะคือต้องเรียนรู้ว่าวนศาสตร์คืออะไรก่อน
อืม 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 อืม
ค่ะและปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีวิชาของการฝึกงานด้วยคือน้องๆที่เข้ามาในคณะนี้นะคะก็
ครับ
จะได้ฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
เหรอฮะอ๋อฝึกอะไรฝึกที่ไหนยังไงเอ่ย
ค่ะ ฝึกในป่าเลยค่ะจะเป็น
ในป่าเลยเหรอ
สถานีฝึกของทางคณะเองที่ตั้งอยู่ในป่าแต่ละจังหวัดอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อ ครับอืม
ปีหนึ่งก็จะไปฝึกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืมใช้เวลานานไหมในการฝึก
ฝึกประมาณ10วันค่ะก็จะได้ฝึกกับเพื่อนทั้งรุ่นทั้งปีหนึ่งไปฝึกด้วยกันหมดเลยทุกสาขาใช่ค่ะทุกสาขา
เนี่ย 10 วัน ทุกสาขา อ๋ออยู่ในป่าเลย
ค่ะ
ครับทำอะไรบ้างในค่ายลองเล่าประสบการณ์หน่อยสนุกไหม
อืมสนุกค่ะสนุกสนุกคือเราได้ทำงานร่วมกับเพื่อนได้ไปศึกษาว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงศึกษาสภาพป่า
อืมอืม ครับ อืม อืม
บางทีก็จะได้เดินป่าด้วยเหมือนกัน
เหรอ
แล้วแต่ปีไปค่ะบางทีมีป่า
ชอบไหม
ชอบค่ะสนุกสนุกสนุกมาก
เหรอแล้วมีคนไม่ชอบไหม
มีค่ะมีเพื่อน
แบบไม่ลุยอย่างเงี้ยเออ
ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่า
อืมอืม
ไม่คิดว่าจะมีบางคนไม่ได้ศึกษารายละเอียดของหลักสูตรมาให้ดีก็จะไปฝึกงานครั้งแรกอาจจะแบบซิ่วไปเลยค่ะอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ท้อเลยซิ่วเลยใช่ไหมฮะ อืมฉะนั้นน้องๆก็ต้องศึกษาดีๆเนาะนะครับว่าแต่ละคณะที่น้องๆอยากศึกษาเนี่ยเนาะมันเรียนเกี่ยวกับอะไรทำอะไรบ้างนะครับเพื่อการเตรียมตัวของเรานะครับอ่ะปีหนึ่งมีเรียนวรรณศาสตร์เบื้องต้นทั่วไปใช่ไหมครับแล้วก็ฝึกงานนะครับจบปุ๊บขึ้นปีสองล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขึ้นปีสองก็จะมีฝึกงานเหมือนกันค่ะคือวนศาสตร์เนี่ยจะเรียกได้ว่าถ้าเป็นสาขาวรรณศาสตร์ทั่วไปเนี่ยจะฝึกงานแทบทุกปีเลยปีหนึ่งปีสองปีสาม
เป็นยังไง อืม อือหือเข้าป่าทุกปีเลยว่าง่าย
เข้าป่าทุกปีเลย
เออนะครับแล้วปีสองของ
ปีสองปีสองของเยื่อกระดาษนะคะก็จะมี
เยื่อกระดาษนี่เป็นยังไง ครับ
วิชาที่เข้าในส่วนของภาควิชามากขึ้นก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ
อืม
ว่าเยื่อคืออะไรกระดาษคืออะไร
อืม
ค่ะอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีวิชารวมเหมือนกันก็คือจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับศึกษาต้นไม้ทางด้านชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็ชื่อของต้นไม้จำประมาณ100กว่าต้น
ครับ โอ้โห
คือต้องท่องได้หมดแล้วก็ต้องไปฝึกงานเหมือนกัน
ทุกต้นเลยเหรอ
ค่ะอันนี้ไปฝึกงานที่วังน้ำเขียวค่ะตอนปีสอง
โอ้โหจำยังไงอ่ะแล้วมันอ่ะลองบอกทริคเล็กๆมีมะ
จำยังไง อืมอย่างเช่น
อืม มันท่องจำไม่ได้นะของนี้ใช่ไหมอืม
ค่ะท่องจำไม่ได้ก็คือเราต้องไปดูต้นไม้อย่างเช่นต้นสักอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าเปลือกของต้นสักอ่ะจะเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
เนื้อไม้เป็นอย่างนี้ใบไม้เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือจะจำประมาณเนี้ยค่ะ100กว่าต้น
อืม โอ้โห
ยากยากเหมือนกันเราก็ต้องวาด
แล้วสอบยังไงอ่ะสอบ
สอบเหรอคะจะเป็นลักษณะคืออย่างในคณะเนี่ยค่ะเขาจะนำตัวอย่างของไม้อย่างเช่นตัวอย่างใบไม้ของต้นนี้
เออ ครับ อือหือ
มาวางอยู่ในหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเรียงเป็นคล้ายๆแลบกิ้ง
อือหือ อ่า
ข้อละ1 นาที
เออ
ก็จะต้องเขียนต้องบอกชื่อต้นไม้ถูกชื่อวิทยาศาสตร์ให้ถูกพอดังกิ้งแล้วก็ต้องวิ่งไปต้นต่อไป
ปึ๊บไปปึ๊บไปอย่างนี้ใช่ไหม อืม ก็ไปโอ้โห
บางคนก็ไม่ได้เลยอันนี้ค่อนข้างจะยากเหมือนกันค่ะ
เออ ยากนะพี่ว่าถ้ายังไงอะต้องหนึ่งต้องสนใจเนาะสองต้องรักมันด้วยเนาะอืมนะครับอ่านี่ปีสองก็เริ่มมันแล้วนะครับอ่ะปีสาม
ค่ะ ค่ะใช่ มัน <laughs> ปีสามถ้าอย่างเป็นภาควิชาของนกก็คือจะไปฝึกงานในโรงงานเลย
อืม อ๋อ
ค่ะอย่างของนกเรียนเยื่อกระดาษก็จะไปโรงงานกระดาษ
ครับ อื
ค่ะ
มทั้งปีเลยเหรอหรือยังไงวะ
จะไปตอนช่วงปิดเทอมระหว่างรอยต่อที่จะขึ้นปีสามไปปีสี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้ว อ่าวิชาเรียนล่ะ
วิชาเรียนก็จะเข้าภาคมากขึ้นของนกจะเป็นเริ่มที่จะเข้าภาคของเกี่ยวกับเยื่อกระดาษมากขึ้นได้มีการทดลอง
ปีสามเป็นยังไงบ้าง อืม อืม
ต้มเยื่อทำกระดาษสารเคมีจะอยู่เกี่ยวกับสารเคมีทั้งหมดเลย
โอ้โห
รวมถึงจะมีวิชาของวิศวะเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ ค่ะ
อืมฉะนั้นแสดงว่าเยื่อกระดาษนี่ก็ต้องเน้นทางเคมี
ค่ะใช่เคมีจะเน้นเป็นหลัก
อืมถ้า อ๋อเหรอฮะถ้า ไม่เก่งเคมีอะเรียนได้ไหม
ไม่เก่งเคมี
อืม
อืม
ยากไหม
ยากค่ะเพราะว่าเราจะต้องเจอเคมีทุกทุกสาขาเลยค่ะจะต้องเจอวิชา
ยากเลยใช่ไหม
General Chemistry
อือหืออือหือ
ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อันนี้ขึ้นชื่อว่ายากทุก
โอ้โห ขึ้นชื่อเลยเหรอ
ขึ้นชื่อค่ะทุกคณะแบบยาก
เพราะว่าพูดปุ๊บนี่หัวเราะเลยนะฮะเออครับแสดงว่าความสยองยังอยู่
สยองค่ะแล้วก็จะมีวิชา
เออ
Organic Chemistry ค่ะอันนี้ต้องเจอในตอนปีสองเหมือนกัน
ครับ อ๋อ อืมเพราะฉะนั้นก็บอกน้องๆเลยถ้าเกิดอยากเรียนวนศาสตร์นะครับหนึ่งก็ต้องชอบเคมีเป็นพื้นฐานหน่อย
ค่ะ ค่ะเคมีต้องฝึกมาเยอะๆเลย
เพราะ ถ้าไม่ชอบนี่ไปยากอยู่
ค่ะ
นะมีวิชาอะไรอีกนอกจากเคมีแล้วถ้าแนะนำน้องๆมีไหม
อืม วิชาคณิตค่ะ math
แมทเหรออื
ค่ะ math
ม
ถ้าเป็นสาขาของเทคโนโลยีทางไม้และเทคโนโลยีเยื่อกระดาษจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์วิศวกรรมคือแยกออกไปอีกก็คือจะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือจะเน้นวิชา
อืม โอ้โห
ทางวิศวกรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นไม่ใช่น้องๆคิดว่าเรียนวนศาสตร์คือแบบปลูกป่าลุยป่าอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เลยเคมี
โอ้โห
ยากมาก
วิชาการเรียนก็ไม่เบา
ค่ะไม่เบา
นะครับ เคมีต้องเน้นนะครับคณิตศาสตร์ต้องเน้นเหมือนกัน
ค่ะใช่
นะครับปีสามก็เริ่มหนักหน่วงเนาะทั้งเรียนด้วยทั้งฝึกงานด้วยนะครับฝึกงานสนุกไหม
ปีสามหนัก ค่ะใช่ค่ะ ฝึกงานสนุกมากค่ะได้เพื่อนหลายหลายจากหลากหลายมหาวิทยาลัย
อืม เหรอ อ๋อไปเจอกันที่นู่นใช่ไหมอืม
ค่ะมาเจอกันได้ฝึกการทำงานจริงๆได้รู้ว่าระบบของโรงงานที่ทำจริงๆเนี่ยไม่เหมือนกับที่เราเรียนเลยจะแตกต่างกันค่อนข้างจะมากค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมแน่นอนเนาะชีวิตการทำงานการเรียนมัน
ค่ะแน่นอนใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะครับพอจบปีสามก็คือปีสี่แล้ว senior เป็นตัวนะครับ
ค่ะปีสี่แล้ว
เรียนอะไรปีสี่ก่อนจะจบ
ปีสี่ก็จะเข้าวิชาภาคมากขึ้นค่ะแต่ว่าหลายๆตัวเรียนเนี่ยก็จะน้อยลงแต่จะหนักเน้นไปทางทำโปรเจกต์จบมากกว่า
อืม ครับ อืมทำอะไรเอ่ยโปรเจกต์
โปรเจกต์ก็จะแล้วแต่หัวข้อของแต่ละคนไปค่ะบางคนก็จะผลิตกระดาษก็คือเราจะไม่เหมือนที่เรียนก็คือจะมีการผลิตที่ประยุกต์ขึ้นมาอีกก็จะเป็นการทำวิทยานิพนธ์จบ
ครับ อืม อืมของน้องนกทำอะไรเอ่ย
ของน้องนกจะเป็นเกี่ยวกับเยื่อค่ะ
เยื่ออืมยังไงอ่ะแบบอธิบายได้ไหมคร่าว
ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนำไม้สายพันธุ์ใหม่ก็คือที่เราเรียนสายพันธุ์ไม้เนี่ย
ๆอืม ครับ
เพื่อที่จะนำไม้ตรงเนี้ย
อืม
มา
ทำแปรรูป
แปรรูปให้เป็นเยื่ออย่างของหนูจะทำเป็นเยื่อละลายที่เยื่อละลายที่จะนำไปผลิตเสื้อผ้าหรือไปผลิตสิ่งอื่นๆได้
อ๋อครับเป็น
เป็นการลักษณะของการวิเคราะห์มากกว่า
อืมกี่คนครับทำโปรเจกต์
อ่าสองคนค่ะสองคน
สองคนอืมยากไหม
คิดว่ายากค่ะตอนนี้กำลังจะเริ่ม
คิดว่า จะเริ่มเหรอโอ้โหครับก็คืองั้นก็คือมีโปรเจกต์อย่างเดียวถ้าโปรเจกต์จบ
ค่ะเริ่มอยู่ อืม
ก็จบแล้วมีสอบปกติ
ค่ะ ค่ะใช่สอนปกติ
ใช่ไหมครับอืมนี่คือนะครับเส้นทางของการเรียนของวนศาสตร์นะครับในสาขาเยื่อกระดาษ
ค่ะ
นะครับสาขาอื่นคล้ายๆกันไหมพูดถึง
สาขาอื่นถ้าจะเป็นสาขาวรรณศาสตร์ทั่วไปนี่ก็จะลงพื้นที่เยอะหน่อยเพราะว่าตอนปีสามเพื่อนจะไปฝึกงานประมาณ40วันถึง60วัน
อืม อืม อืมเน้นลงพื้นที่ ถ้าวนศาสตร์ทั่วไปต้องฝึกงานในป่าเลยใช่ไหมในป่านอนในป่าเลยใช่ไหม
ค่ะในป่าในป่าเลย ในป่านอนในป่าเลย
โอ้โห
บางที ได้ยินเพื่อนเล่าประสบการณ์มาว่า
อืมอืมอืม
มีหลงทางในป่าตอนคืนก็มีเหมือนกันในกลุ่มประมาณ10กว่าคนนะคะกลุ่มทำงานก็จะขึ้นไปทำงานในบนเขาบนป่าต้องมีปีนเขาโหนเถาวัลย์อะไรกันโอ้หนักหนักหนักมากจริง
อ้าว เออ ครับ ครับ อืม โอ้โห แล้วต้องกลางคืนกลางวันหรือแล้วแต่
ค่ะ การอาจจะเป็นช่วงระยะเวลากลางวันค่ะบางคนกลับลงมาข้างล่างไม่ทันกลับลงมาที่พักไม่ทันบางครั้งก็จะต้องนอนบนป่าก็มี
เออ เอาในป่าเลยโอ้โห
ค่ะใช่
นะใครชอบขาลุยเนาะนะครับก็มันก็ต้องลองดูนะครับ
ค่ะลุยลุยมาก ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเส้นทางการเรียนเนาะทางนี้มาลองแนะนำน้องๆว่าวนศาสตร์เนี่ยจบไปเนี่ยนะครับอาชีพเนี่ยนะครับที่
อืม
ที่ต้องทำเนี่ยต้องทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นเริ่มจากสาขาวนศาสตร์ทั่วไปก่อนละกันนะครับมันหลักเขาน่าจะเป็นอะไรเอ่ย
อืม ค่ะ ค่ะ วนศาสตร์ทั่วไปนะคะก็ส่วนใหญ่รุ่นพี่ที่จบไปเนี่ยก็จะรับราชการในกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อืม ครับ ราชการ อืม อืม
ค่ะหรือว่าบางคนอาจจะไปทำงานที่อย่างเช่นอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปทำงานอยู่ในป่าเลยก็มีบางคนเป็นพี่หน่วยลาดตระเวนอย่างนี้ก็มีค่ะ
อ๋อฉะนั้นนะครับคนที่จบวนศาสตร์ทั่วไปนะครับก็ถ้าอยากไม่ใช่ครับถ้าน้องๆนะครับอยากจะศึกษาวนศาสตร์ทั่วไปนะครับก็คือจบไปทำงานทางด้านราชการนะครับกรมป่าไม้นะครับหน่วยงานอุทยานแห่งชาตินะครับใครชอบลุยเนาะ
ค่ะ ค่ะชอบลุยเหมาะมาก
รัก ธรรมชาตินะครับรักสัตว์รักป่าอย่างเงี้ยครับก็เหมาะเลยนะครับสำหรับการเรียนวนศาสตร์ทั่วไปครับอีกสาขาหนึ่งอะไรนะเรียกกัน
<laughs> ค่ะ เทคโนโลยีทางไม้
เทคโนโลยีทางไม้ครับจบไปทำงานทางด้านไหนเอ่ย
จะทำงานมีทางสายราชการเหมือนกันค่ะก็คือบุคคลที่จบวรรณศาสตร์นะคะคณะวนศาสตร์ก็จะได้หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต
ครับ อืม ครับ
จะไปสามารถทำงานทางราชการได้เหมือนกันอย่างสาขาหนูก็สามารถทำงานสายงานราชการได้เหมือนกัน
อืม อ๋อราชการในหน่วยงานไหนเอ่ยอันนี้ถ้าบอกชัดๆก็เป็นกรมป่าไม้เหมือนกันปะ
ค่ะ ค่ะกรมป่าไม้เหมือนกันค่ะหรือว่าจะเป็นออป
อืม
อันนี้เขาเป็นชื่อย่อมาหนูจำชื่อจริงไม่ได้เหมือนกัน
อืม <laughs> ครับ
จะเป็นออปค่ะก็จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับพวกไม้แปรรูปเนี่ยโดยเฉพาะ
อ่า อ
ก็คือเหมือนืของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางไม้ก็จะไปทำงานเอกชนได้อีกระดับหนึ่งไปเลย
ม อื
ค่ะ
มพวกโรงงานอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะโรงงานแปรรูปไม้อย่างเงี้ยค่ะจะรับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นวนศาสตร์ก็ทำงานได้หลากหลายอยู่นะครับเพราะว่าทั้งราชการก็ได้นะครับเพราะว่ามีหน่วยงานที่รองรับอยู่นะครับมีเอกชนเนาะบริษัททั่วไปนะครับ
สาขานี้ ค่ะหลากหลาย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้องนกฝึกงานที่ไหนนะ
ฝึกงานที่ขอนแก่นอยู่บริษัท
บอกได้ไหม
SCG Phoenix
SCG โอ้นี่ก็รับเยอะอยู่แล้วปีหนึ่งใช่ไหมครับวางแผนอนาคตตัวเองไว้ยังว่ายังไง
ค่ะ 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 ในอนาคตก็น่าจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านโรงงานค่ะแต่ว่าอยากจะศึกษาต่ออีกนิดนึง
อืม อืมเอามีแบบปริญญาโทเลยครับทางด้านนี้
ค่ะมีปริญญาโทค่ะ
อ๋อศึกษายังไงครับปริญญาโทลองแนะนำน้องๆหน่อย
ปริญญาโทก็จะเป็นสาขาเหมือนกับปริญญาตรีเลยค่ะแต่ว่าจะเหมือน
เกี่ยวกับว่าอืม อืม
advance ไปอีกขั้นหนึ่งก็คือจะยาก
อ๋อเป็นสาขาเยื่อกระดาษเลยเหรอครับ
ค่ะเยื่อกระดาษก็มี
อ๋อ แล้วก็คือ advance อีกขั้นหนึ่งอืมก็คือวางอนาคตไว้ว่าจะเรียนปริญญาโท
ค่ะ ค่ะ
ก่อน
ค่ะ
อืมโอเคครับนี่ก็นะน้องๆก็ได้ความรู้เยอะนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่อง ต้องเหนือเรื่องการเรียนบ้างเนาะ
โอเค
เกษตรมอเกษตรนะครับเป็นไงบ้างกิจกรรมอะไรอย่างนี้สนุกสนานไหม
เกษตร ค่ะ
แนะนำน้องๆหน่อยอืม
ช่วงสำหรับมอเกษตรก็ช่วงเทอมหนึ่งเรียกได้ว่าน้องๆปีหนึ่งเนี่ยจะกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะ
อืม ครับ
มีทั้งกิจกรรมการประกวดเฟชชี่กิจกรรมผู้นำเชียร์ของมหาวิทยาลัยหรือว่ากิจกรรมมวยตะไลอันนี้เขาจะเรียกมวยตะไล
อืม อืม เอ้ยมันอันตรายยังไงอะ
ก็คือเหมือน เป็นการกิจกรรมแข่งขันต่อยมวยนั่นเอง
อ่ะจ้ะแล้วว่ายังไงมันต่อยยังไงมัน
มวยตะไลที่เรียกว่ามวยตะไลก็คือตะไลย่อมาจาก
เพราะ
รถตะเวนรอบมหาวิทยาลัย
อ๋อ
ก็คือจะทุกคณะเนี่ยค่ะจะมาแข่งขันต่อยมวยกัน รวมทั้งตึกพักหอพักก็มี
อ๋อ อ๋ออย่างน้องนกนี่ก็ได้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
อย่างนกที่ทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยก็จะเป็นกิจกรรมประกวดเฟชชี่ค่ะ
อืม อืม ชี่นะครับก็ได้ตำแหน่งไหมได้
ได้ที่สามมาค่ะตอนปีหนึ่ง
นานิสะอ๋อของมหาลัยใช่ไหมแต่ว่าคือถือว่าเป็นอะไรนะดาวคณะ
ของมหาลัย ค่ะเป็นตัวแทนคณะได้ไปประกวด
ตัวในคณะแล้วก็ไปประกวดกับมหาลัยอ๋องั้นก็น้องๆก็นะครับมอเกษตรก็มีทั้งกิจกรรมนะครับมีทั้งคณะต่างๆในการเรียนมากมายเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วกันนะครับฝากถึงน้องๆนะครับให้พี่นกฝากถึงน้องๆหน่อยว่า บอกย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเรียนในคณะวนศาสตร์เนาะน้องๆต้องเตรียมตัวอะไรนะครับนับจากวันนี้นะ
ค่ะ
ควรจะมีคุณสมบัติยังไงเตรียมตัวอย่างไรนะครับลองแนะนำน้องๆหน่อย
อืม ค่ะสำหรับคณะวนศาสตร์นะคะก็จะเป็นคณะที่เรียกได้ว่าจะเป็นคณะสายลุยเนาะ
อืม
น้องๆที่จะเข้ามานะคะก็ต้องเตรียมทางด้าน ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ไว้เยอะๆแล้วก็ทางด้านร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเข้ามาในคณะนั้นเข้ามาในคณะวนศาสตร์ก็จะต้องมี ประเพณีวิ่ง12กิโลและ15กิโล
อ้าวเหรอฮะวิ่งที่ไหนยังไง
ค่ะ วิ่งวิ่งในมหาวิทยาลัยค่ะ
เหรอ
อาจจะเป็นการวิ่งทดสอบ12กิโลและ15กิโลการวิ่ง15กิโลเนี่ยจะต้องวิ่งผ่านทั้ง3ปีถึงจะได้เข้าหลักสูตรการรับพระราชทานปริญญาบัตร
อืม ต้องผ่านด้วย
ค่ะต้องผ่านเพราะว่า
เหรอฮะ
นิสิตคณะวนศาสตร์นะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีสภาพทางร่างกายและจิตใจพร้อมที่จะทำงานทางด้านป่าไม้จริงๆค่ะ
อืม โอ้โหเพราะฉะนั้นนอกจากความรู้ที่ต้องเตรียมนะครับร่างกายต้องแข็งแรงและต้องพร้อมด้วย
ร่างกายต้องแข็งแรง ใช่ค่ะ
นะครับวิ่ง3ปีถามนิดนึงก็คือยังไงวิ่งรวดทีเดียวเหรอ15กิโลยังไง
ถ้าเป็นผู้หญิงจะให้เวลา1ชั่วโมง30นาทีในการวิ่ง4รอบมหาวิทยาลัยก็คือวิ่ง
1 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะชั่วโมงครึ่งค่ะรอบมหาวิทยาลัยประมาณ4รอบระยะทางรวม
ครับ 4 รอบ
15กิโลค่ะก็ต้องวิ่งให้ผ่านทั้ง3ปีก็คือปีหนึ่งปีสองปีสาม
โอ้โหจะปล่อยตัวแบบปีหนึ่งมาฟิตปีสองมาเพลไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยค่ะต้องผ่าน 3 ปีผ่านแล้วค่ะผ่านแล้ว
โอ้โหแล้วผ่านหมด โอ้โหสุดยอดนะครับตอนนั้นก็ฝากเอาไว้สำหรับน้องๆที่อยากเรียนวนศาสตร์เนาะอย่างที่บอกไปช่วงต้นนะครับถ้าเรื่องการเรียนเนาะเคมีก็ต้องได้นะครับคณิตต้องได้นะครับแล้วก็ต้องมีใจรักในการ
ค่ะ ค่ะเคมี
ทำงานแบบว่าเหมือนเพื่อสังคมกันเนาะ
ค่ะเพื่อสังคม
เนาะเพราะว่าต้องเสียสละนะครับเพราะตัวเองต้องมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ในป่าด้วยนะครับก็ต้องลุยด้วยเพราะต้องวิ่ง15โลทุกปี 3ปีใช่ไหมครับโอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้นะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนในคณะวนศาสตร์นะครับก็พี่แฮนก็ขอบคุณพี่นกมากๆนะครับวันนี้ที่มาให้ความรู้กับน้องๆนะครับส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเป็น
ค่ะใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
คณะไหนนะครับก็ลองน้องๆก็สามารถติดตามได้นะครับเพราะว่าตอนนี้รายการปั้นฝันปั้นอนาคตก็จะมี การอัปเดตนะครับในการมีรุ่นพี่มาแนะนำคณะอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม